ฝนฝนมันลงเหรอเนาะ
ฝนตกลงล่ะ แต่ว่าอันถ้าสิมาหากางเกงแม่ตากไว้เพราะแม่ว่าเอาปลูกไปแล้วบ่
ส่ง
อันอา
เดี๋ยวอัน
ก็จะเป็นตรงนี้
อ๋อตรงนี้บ่
ตรงนี้บริเวณนี้
พ่อพ่อเพิ่นนั่นว่า เดี๋ยวกกม่วงออก
อ๋อตรง
คืบนี่ก็สิม้าง
เอามันออกให้แนว
อ๋อก็สิอยู่หม้องนี้ละประมาณนี้
จ้ะเอาไปหั่นเลย
คันเฮ็ดก็เฮ็ดหม้องช่วงนี้ละ แม่นบ่
ช่วงจำจากนี่เขาก็ม้างถือมันนี่ออกเฮ็ดไปหั่น มานี่ก็เฮ็ดทางเพิ่นให้อัน
ครับ
อาตูนเพิ่นเที่ยว
ห้องมันก็น่าจะ สี่คูณหกประมาณเนี้ย
มันต้องได้เนาะ
ครับสี่คูณหก
น้ำมันเขากระถางเอาดีๆเฮ็ดนี่เอาดินคูนแล้วมันก็อันนี้ คันแม่นนั่นก็
รถเข้ามา
คันบ่นี่ก็ม้างเหล้าเลย ม้างม้างเหล้าออกนี่เขาก็ เฮ็ดเออ
มะนาว
มะนาวเก็บไว้ไหมล่ะมะนาว
เยอะ
มะนาวเอาไว้ถ้ากินเนาะ
ครับแมน
ทางทิมละสองต้นน่ะจังว่าบ่ได้อันนี้
หนึ่งสองสาม
ใหญ่มากเลยค่ะ
เกิดเอง
มะนาวหน้าบ้านพอดี
พี่เหน่งต้นใหญ่มากเลยหนูไม่เคยเห็นต้นใหญ่
โอ้ย
พอดีบ่บ่ได้ปลูกมันเกิดเอง
โอ้ย โอ้
ก็เลยเอาไว้
โอ้
เจ้ามะกรูดคือบ่มีใบ
นาวคือกันนี่ล่ะนาวคนละ
บ่
นอนกินเดี๋ยวนี้ก็นอนกินแต่ใบมันยังใบมันบ่
หนึ่งห้องสองห้องสามห้องพอดี
อันนี้คือกก
พอได้เฮ็ด
ที่คุณย่าจะมาตัดตัด
ห้องน้ำอีหยังกัน
เป็นคือจังรีสอร์ทนี่ละ
ตัดแล้วก็ให้หนูไป
จ้ะจ้ะ
เอาอันนี้ออกแล้วก็ซอยซอยซอยแล้วก็เอามาตากตากตากก็ตำเป็นสาด
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
พี่เคยเห็นเขาเอาไปแต่งแจกัน
แล้วเขาก็เอาไปทำ อันนั้นของพานบายสี
อ๋อที่ว่าเอาไปทำเสื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เอาไปทำเสื่อ มันมีหลายแบบแบบ
จริงๆเอาไปสานเป็นที่รองแก้วก็ได้นะใช่ไหม
อืม
หนูหนูไม่เคยสาน
คันเฮ็ดเป็น อยากได้ก็มาตัดเอา เพราะว่าที่ถมแล้วที่ถมที่ให้เพิ่นนี่แหละเพิ่นอยากให้ที่เอาออกห้มด
โอ โอ้
<laughs> ปลูกอัน คันว่าตำก็ตำเที่ยก็ได้หลายแล้วเฮ็ดตำกับเพิ่นแหละลางเที่ยก็ตำกับปู
ครับ ครับ
บ่ได้เพิ่นอยู่ก็ตำ ช่วงเพิ่นเกเรคักๆนั่น
ต่อ
คันตำสาดบ่แล้วหืนบ่ให้ไปเที่ยวว่าซั่น
อ๋อ
เร่งเอา
มีเกเรคักๆนะ
แล้ว
อันนี้คือเรามาดูอะไรเมย์ลอง
พอดีว่าตั้งแต่แรกเลยนะคะที่ที่น้องมุกไปทำงานกับพี่เมกับเมย์กับพี่เหน่งเนี่ยก็ได้ถามถาม เอ่อเรียกว่าเรื่องเรื่องเรื่องราวของน้องมุกบ้าง ก็เลย เอ่อได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องเขาก็อายุยังน้อยเนาะ ประมาณอายุยังน้อยก็เลยเหมือนกับว่า ยังไม่ได้มีอะไรมาก แล้วตอน step แรกที่คุยกับพี่เหน่งก็คือยังไงก็ต้องได้มอเตอร์ไซค์ก่อนเพราะว่ามันจำเป็นกับชีวิตที่จะต้องเดินทางไปไหนมาไหนก่อนนะคะ ทีนี้ตอนที่งวดรถใกล้หมดแล้วเนี่ยก็เลยคิดว่า น้องเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละเขาก็น่าจะมีห้องส่วนตัวสักห้องนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันว่า ก็เลยได้ถามน้องเขาว่าน้องอยากมีห้องไหมตอนแรก ทีนี้น้องเขาก็บอกเขาก็อยากมีทีนี้ก็เลยคิดกันว่า ถ้าเกิดว่าจะสร้างห้องเล็กๆขึ้นมาเนี่ยมันใช้
กึ่งรีสอร์ทเป็นเหมือนรีสอร์ทเล็กๆแหละ
กึ่งๆใช่เป็นเหมือนบ้านน็อกดาวน์แต่จริงๆพี่ทุยอ่ะเป็นช่างเขาก็น่า พ่อก็น่าจะทำเป็นแนวบ้านถาวรมากกว่าบ้านน็อกดาวน์ค่ะ ก็เลยคิดกันว่า อ่าเงินเดือนน้องมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เงินอีกนิดเงินส่วนอื่นๆอย่างเงี้ยมันอาจจะรวมๆกันแล้วหลายๆเดือนนะ น่าจะแบบว่าเดือนนี้เทปูนก่อนอีกเดือนนี้ทำอันนี้ไปเรื่อยๆมันน่าจะได้สักห้องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เทปูนขึ้นเสา
ใช่ก็เหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละก็เงินเดือนอ่ะก็คือไม่ได้ให้มุกใช้เลย
เอาไปเอาไปจ่าย
เอาคือออกมาก็คือมุกเขาก็ไปจ่ายค่างวดเลยอย่างอย่างอันนี้เหมือนกันถ้าได้มาแล้วก็ค่อยๆทำเป็นห้องมันก็มันก็จะพอได้ได้ได้เป็นห้องหนึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยห้องห้องหนึ่งกับห้องน้ำ
อ่า
ค่ะ
หนึ่งห้องเรามีระเบียงนิดหน่อยเออบรรยายเนาะ
ใช่
จ้ะ
ทีนี้ก็เลยได้คุยกับพี่ทุยคร่าวๆว่าพี่ทุย พี่ทุยพอพอมีที่นิดๆหน่อยๆให้ให้แบบว่าพอลูกสาวได้ปลูกไหมพี่ทุยก็เลยมาถามคุณแม่ก็คือคุณย่าน้องมุกว่า เอ่อ น่าจะเป็นเราก็เลยมาดูกันว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณย่าตรงนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อคุณก็คุณยายก็จัดสรรไว้ให้แล้ว
นี่แหละ
ค่ะ
กว้างอยู่ตรงนี้
คันมันบ่ คันมันบ่นี่ก็เราก็สิม้างแต่ว่าเฮ็ด
อ่า
ค่ะ
ห้องน้ำทางนี้เฮ็ดครัวทางนี้เอา
อื
ค่ะ
ม
อันเพราะว่าอัน โบราณพ่อกับแม่นั่นบ่ให้ปลูกบ้านใส่ละ
อืม
หม้องเราอยู่ ต้องเฮ็ดใส่ครัวใส่อัน
ครัวใส่แล้วก็ห้องก็อยู่นี่
จ้ะจ้ะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ก็เลยม้างก็ได้บ่ได้บ่ได้ว่ามันจังอัน มันจังดูเหลียวเห็นมาจัง
ครับครับครับ
คันสิเอามาปลูกหั่นคันสิบังก็บ่เหลียวบ่เห็นก็บ่ได้
อืม
อืม นี่ก็ดินก็สิเทมาให้มันสูงมานะ
โอเคมา
กกม่วงก็สิเอาออก
<laughs> ก็คิดว่าน้องเขาจะได้เหมือนกับว่าไม่ได้เอาเงินไปไปใช้อย่างอื่นอย่างน้อยก็
อื่นอ่า
จ้ะจ้ะ
คือได้ได้ทั้งรถแล้วก็ได้ทั้งบ้าน
แล้ว
นั่น
น้องเขา
ก็มีพี่
ล่ะเออ
เป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ย
ทุยดูแลด้วย
เออดีแบบนี้
เนาะยายเนาะยายเนาะ
เออ
เป็นพ่อก็เป็นช่างก็
ในเงินเดือนมากก็บ่ต้องใช้เลยเอามาให้ยายเอาให้พี่ทุยเฮ็ดบ้านเลย
เออ
ไว้บัดนี้
อืมเอาแบบนี้แหละดี
เนาะ
ดีที่สุดเหรอ
เอาไปจ่ายซื้อของเลย
จ้ะจ้ะ
เนาะ
อืมถ้าได้เดือนนี้หรือสองเดือนเราไปซื้อมามาว่าอืม
ซื้อของมาเฮ็ด
มาให้อั่นพ่อเพิ่นเฮ็ดให้
อ้าวพี่ทุยมาพอดีเลย
กำลังนินทาพอดี
กำลังคุยกันเรื่องห้องห้องลูกสาวค่ะ
เอาแล้วได้ไปทำ
ไปครับไปไป
ไปเนาะ
ก็แยกกันถ้าถ้าเทไม่ได้ก็ไปนู่นหมดเลย
โอเค อ่ะเมย์ต่อเรื่องของเราต่อ
กำลังคุยกันเรื่องห้องลูกสาวพี่ทุยอะค่ะ
โอ้โหห้องลูกสาว ดินเราก็ยังไม่มีเข้ามา
มันต้องเคลียร์ก่อน
เราต้องเอาดินเข้ามาก่อน เอาดินเข้ามาแล้วก็ให้มันแน่นก่อน
อ๋อรู้แล้วช่วงนี้เป็นหน้าฝน
หน้าฝน
อืม
หน้าฝนเข้าใจละ
นาเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับเป็นหน้า
เกี่ยว
ดินดิน
ฝน
เออนี่เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จ
มันต้องอยู่ประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืม
อยู่ประมาณนี้ ใช้ดินเยอะอยู่
อันนี้อันนี้ก็จริงเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนแล้ว
เขาเขา
มันต้องเขาไม่เขาไม่เดินเขาไม่
เขาเขาไม่
ไม่ค่อย
วิ่งดิน
เดิน
ก่อสร้างกัน
บ่เขาบ่บ่เขาบ่ขนดินมาเทให้เฮา
อืม
ใช่เพราะว่ามันมันขุดมันตักไม่ได้
มันตักยาก
ก็
เอาแบบว่าออกพรรษาแล้วเฮาเกี่ยวข้าวเขาอาจสิ
ช่วง ด้านนี้มันต่ำนะครับ
ครับมันต้อง
ต่ำต่ำมาก
แมนเยอะมันต้องถมสูง
ก็
อันมื้อนี้ก็สิม้างออกให้หมดนั่นล่ะ
อันนี้
อันสิม้างเฮ็ดไม้ครัวเฮ็ดมา
อันนี้ลื้อ
อ่า
ลื้อครับแล้วผมก็สิเฮ็ดห้องน้ำใหม่นำอยู่
อืม
ผมดินก็ประมาณนู้นครับผมหลายอยู่
ถมดินใช่มันต้องถมนู่นนะ
ถมถมเสมอ
สูงถ้าไม่งั้นน้ำมันไหล
เพราะไม่งั้นมันจะรวมกันตรงนี้
ต้องถมดินก่อน
ต้องถมดินก่อน ก็ออกฝนก่อน
เรื่องเรื่องบ้านอ่ะ
ออกฝนก่อน
ยังยังยังนานอยู่เพราะว่าต้องถมดินก่อน
อืม ใช่
มันก็ถมดินนี่ล่ะส่วนหะ วังหกรถนี่ก็บ่
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปพาน้องเขาไปกินหมูกระทะก่อนฉลองฉลองรถพรุ่งนี้เปลี่ยนให้น้องเขา
ถ้าถ้าถ้าฝนมาพรุ่งนี้จะเข้าไปด้วย
ครับ
ไม่ได้ เป็นเอ่อคุณพ่อพรุ่งนี้อะลูกสาวจะทำไหมนะลูกสาวเล่าให้พ่อฟังหน่อย
คุณพ่อ
จะปิดหนี้ก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ
อืม
ของอะไร
ถ้ามีหนี้
ของ รถมอเตอร์ไซค์
ถ้ามีหนี้ลำบากใจมากนะพ่อตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วแต่ ถ้าพ่อมีหนี้คือ นอนไม่ค่อยหลับ
อืม
แค่นี้เหล้าขวดเดียวยัง ไม่มีจ่ายเขาเนี่ย เราจะไม่กล้าไปเดิน ผ่านหน้าร้านเขาเลย
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
จะเป็นคนอย่างนั้น
ครับ
แต่อย่างอื่น
แต่ไม่ค่อยมีหนี้ไม่มี
ติดไว้ได้
ไม่ค่อยมีหนี้อ่ะไม่มีหนี้แต่ก็ไม่รวยแต่ภูมิใจ
อ่ะพรุ่งนี้ลูกสาวจะปิดนี่ละ
อืม
ก็จะปิด
อ่าอะไรสักหน่อย
ขี่มอไซค์คันแรกที่ไม่มีหนี้
หนี้ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสอาจจะไปด้วย
อืมโอเคพรุ่งนี้
อืม
น่าจะน่าจะทันแหละเพราะพี่พุยก็ตื่นเช้าอยู่แล้ว
ได้ได้ ค่ะ
เราก็ไปสายๆรอพี่ทุยก่อนก็ได้
อืม
อืม
ได้ครับ
ปกติพี่ทุยจะมารอเรา
เพราะ เพราะผม
เพราะพี่ทุยไปเช้า
งาน งานเยอะ งานเยอะปวดหัวปวดหัวมากครับ
ไป
ว่าจะเอาตรงไหนบ้าง
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไปด้วย
แต่รักมาก คุณสาวคนนี้รักมากครับ
อ่า
ตอนเช้าพูดไม่ออกตอนเย็นพูดเยอะมาก
<laughs> เออใช่ พี่บอกแล้วว่าต้องสเปค เมื่อเช้านี้อ่าผมนะครับเป็นคนที่
ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูดผมพูดอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมเมื่อกี้นี้พูดยาวเลย
ถามลูกสาวได้ครับ
น่ะเห็นไหมล่ะ